สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของครอบครัวกำลังพล รวมถึงบุตรหลานที่จะต้องหยุดการเรียน เพื่อปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยต่อโรคโควิด -19 โดยผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 ได้เชิญชวนบุตรหลานกำลังพลที่มีความสนใจ ร่วมกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในห้วงเวลาหยุดเรียน สร้างการรับรู้ตามแนวพระราชทาน หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นการสร้างระเบียบวินัยในตัวเองให้กับบุตรหลาน พร้อมกับได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จากกิจกรรมครั้งนี้มีวิทยากรของหน่วยที่มีความรู้และประสบการณ์ คอยให้คำแนะนำ และเป็นการปลูกฝังให้เด็กรักธรรมชาติ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ รู้จักวิธีเอาตัวรอดในสังคม และเป็นการสร้างรอยยิ้ม ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุตรหลาน และผู้บังคับบัญชา สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในอนาคตได้เป็นอย่างดี